สบายดีสบายดีสวัสดีพอ่อแม่พี่น้องสบายดีเอฟสีสุภูสุคนเด้อพี่น้องตอนนี้กับมาพบกับปีใหม่ในยามแรกแรกนะพี่น้องในสองปีใหม่สาวลาวใต้เด้อพี่น้องตอนนี้ก็เป็นตอนแรกเนาะซึ่งบางย่านนี่พี่ใหม่มาแต่ห้าหน้าใหม่พี่น้องมาแต่ห้าหน่อใหม่ได้หน่อใหม่หลายลายหน่อใหม่อยู่แถวหาอยู่แถวผักผักนะเนาะพี่น้องถนนผักนะ แถวเบื o, ้องพี่ประสะบ้านหน้าคามเนาะพี่น้องปีนี้ห้าหน่อไมอยู่บ้านหน้าคามตอนนี้ก็เป็นตอนแรกพี่น้องตอนนี้เาก็ร่างสีเพ้าหน่อไมยเนาะพี่น้องเพราะหน่อไมปีนี้เห็ดหน่อไมดองอยู่สวนเนาะพี่น้องบริเดอยู่หน้าเด้อพี่น้องปกติแต่ละปีปีใหม่สีห้าหน่อไมแต่ก็เห็ุหน่อไมดองอยู่หน้าเนาะแต่ว่าปีนี้พิเศษเนาะพี่น้อง่ค่อยได้ดอกมาหน้าสวนนี้มาสวนทุกมือก็เลยเออ น้อใหม่อยู่แถวสวนมันกรลายนะพี่น้องกับพ่อไยฮานะเลยว่าเออเดี๋ยวห้องหาน้อไใหม่อยู่สวนเห็ดน้อใหม่ดองเนาะพี่น้องแล้วกามือนี่เนาะพี่น้องมีไอ้มีมีอ้อันนี้ที่หูจักเนาะพี่น้องเพื่อนฝากเงินมาให้เนาะพี่น้องเป็นเงินอันนี้เพื่อนให้บาซุกเอามาให้เนาะพี่น้องแบ่งคนละครึ่งก็บ,บาซุก คนอะเจ็ดแสนหาเนาะพี่น้องเจ็ดแสนหาไอพ่นซื้อว่ไอาอารีนเนาะพ่นเซตมาบอกปีใหม่อยู่บ่าเออมีของฝากให้ปีใหม่เนาะเด้พี่น้องเจ็ดเจ็ดแสนหาอันนี้เป็นเงินใบหนึ่งแสนกีบเด้อพี่น้องเทปสี่ใบแสนกีบเนี่ยก็เป็นเงินใบที่ใหญ่ที่สุดเนาะของแบ่งเล่าใน,นนี้ค่ะมีอันนี้เจ็ดแสนเนาะพราะว่า อันนี้บาซุกเพรท่านไดเอามาหายอีกหาสิพันธน้องพี่น้องเพ่อนหายแบ่งกับบาซุกคนละเครื่องน้องไอ้อดีบาซุกก็เลยเอามาหายปีใหม่ก่อนเจแซนนาะพี่น้องดีเงืนเป็นแบ่งทีใหญ่ที่สุดน้องพี่น้องเงื่นกีบหามันซิมีเงินใบหาลอยกีบหนึ่งพันกีบสองพันกีบหาพันกีบหนึ่งมืนกีบสองมืนกีบแล้วก็หาหมื่นกีบแล้วก็ใบที่ใหญ่ที่สุดก็คือ หนึ่งแสนกีบเนาะพี่น้องทั้งนากรสิเป็นจังสีเดอ้อดีจังได้กระต้องขอบคุณขอบคุณไอรีเด้อขอบคุณขอบใจได้ได้เด้อฝากเงินมาหายวิ่ใหม่ดีใจเลยพี่น้องพอดีมีเงินไปใส่หนีเลยที่นหนีน้องอันเพิ่งเติบโดยพี่น้องพอดีพ่อไดเอามาใบใส่นอกจังได้กระต้องขอบคุณขอบใจไอเด้ได้เด้อแล้วก็ไอเพื่อนยังสีผาคลองมาหายอยู่พี่น้องแต่ว่าตอนนี้กะได้เงินพ่อได้ใส่ ดีใจด้วยพี่น้องปะ่ะเดี๋ยวพี่ไม่สิพาไปเบ่งน้อไม้เนาะพี่น้องสิไม้แล้วว่ค <c oughs> อุ้คยคือคือคืออันนี้ไว้แทเดเลยดนค่อยมันทะเลนีค่อยมันท่นใจไฟมันทันใจเนาะถ้าถ้าจูดมองอันนี้เนาะพี่น้องมองใครทาน หอนเนาะหอนมาตาหานอไม่น่ไกันน่ไงมาตาหานอไม้พี่น้องอนก็หอนยัมาหันหนาเสพอีอยู่นี่เข้าเสพนอไม่มันกระโถดิดงอยู่มันฟาเออมันฟาอันอไม่ไว้นี่ไว้นี่ไปหนอไม่พี่น้องบาสุกโถมาเอาเงินนี่แหละที่อ้เพ่นฝากมาหายงนยาน พ่อมาให้เอาเงินกำลังหาหน่อยอหน่อยก็ไล่ไหลได้ดีจ้ะได้แต่ใหม่ข้างกอเนาะใหม่ข้างกอมันบอ่อหนักมือโป้งนี่เห็นบ่พี่นอ้องมือโป้งเออมีประสบการณ์สีเดาสูุพังพี่นอ้องเดืองอารมณ์ของพี่ใหม่เหมือนนี่คอ,อยอย่าคอยยักห่ายหน้าใหม่ข้างกอพี่นอ้องปกติหาโบ่เคยเป็นคนที่แบบว่าอยากห่ายขนาดนี้นะบ,นบ้ได้มันดุยดไปเมืนบบมันมืดไปเมืนบบเออแบบว่า ไปข้างกอตอนทับอีสถามไปข้างกอมันหักแหละก็ไปตั like ดใ <Liberty>. หม่เมื่อยน้ำตัดข้างกอที่เขาเสียเอามากอเอาใหม่เลยพี่น้องอยากหายแห้งข้างกอก็กอยากอยากดึงเลยมือน้ำกอมือเดนะพี่เมื่อเมื่อกออันนี้น้ำกอมือปีใหม่พีใหม่ดึงเลยความอยากหายปั๊ดบ่เคยอยากหายขนาดนี้มาก่อนนี่แต่ว่าเลือดมันเศร้าออกแล้วแหละอยากหายข้างกอาอพี่ระสาทน้องคนนั้นเห็ดไข่แล้ว พี่อีหนึ่งคนพี่เดอรจะได้ก่อนนี่ก็เงียบแท้ทุกคนมเสียงตอบรับเออมันไกลกันเนาะเออนั่งถามร้อนหนึ่งอย่าเมื่อปลาฝ่อนี่มันนะสบายเฮ่อปีคนทักเมื่อเดือนนัพี่อยู่น้องคัันน้นเห็ดแย่ค่อยว่าเขาไปหาหทำไมอยู่พี่ภาษาเด้อพี่น้องแต่ว่าห้อยเขาเจ้าก็ห้อยหาได้ได้กัน ข่อยมั่วคอยมั่วแต่อยากหาย่อยอยากหายไอ้แมข้างกอก็เลยบบยานเอียงสัมคนนี้ก็เงียบแต่กูมีเสียงแล้วหรอบ่นะเออไวเนาะนี่ไรพี่น้องข้าวเผาเผาข้าวเผาเดียวน้ำใหม่เผาค่ะพี่น้องขอดีก็คือมันสิอ่อนอ่อนกว่าน้ำใหม่บ่เผาเนาะ เวลาเอาไปซอยแล้วก็เอาไปเห็ดดองใช่มันสิมีรสชาติที่แสบกลัวอ่อนกลัวกลัวนงไหมปกติที่ไปดองสิหอมเนาะมันหอมอันนี้ลายดตัวนี้เซตนกไหมสมอเนี่ยลายเลยพี่น้องลายลายอันนี้เลย แช่ไปแช่กันสบายทำใหภาษาแดนออกมาสบายๆสาเสด็บุตรหยดะฮะข่อยช่องคนบ่ญาตเีข่อยยังข่อยยังว่ได้คือญาตินียไม่ใช่แบบยากใช่หยาายน้ำใหม่ของกอแบบนั้นแหละากับบได้ไรกับบได้หยากอยาาน้ำม่ของกอบ่ได้มีความมายาิพี่ยาติน มีนะวันนี้มีผ e <ว>ีมีเอียงบ่ได้มีผีดกอ,กอกเนาะเดี๋ยวนี้มีเพื่อนกับยูส่วนเพื่อนเนาะเออแมนมีเพื่อนกับยูส่วนเพื่อนห้าบ่ได้ห้าบ่ได้ทำลายเพื่อนเนาะเอเอไปดีเาเกาไปบ่ดีก็คือก้อนห่อไม้น้ำปากคอยเจ้าไปยังอารมณ์แบบว่า อยากให้เห็นไหมข้างกอเห็นไหมข้างกอมันกออยากไรดึงกำน้ำดึงสะดึงสายเดือดหอยอยู่ได้ข่อยเสร็จเสร็จเดีวก็ดึงมันหมดหลายใจวูงเนี่ยไม่กอมันยาอยู่เพิ่อนเปตัดไปตัดเดือมันออกอืมตัดเดือมันออกเดือบเป็นแนนนมีแต่นอใหม่แดงๆเนาะคนคนกะฮาอยู่ได้พี่น้องก็มีห้อยฮาอยู่เขาขอซสำนึงเขาก็บ่คอยเขาพันได้ภาษาอันนี้บู๊เ้อนะ พวกเราบาบเอียัง้บูเลยสาีนเห็นาะบวบิหญ่เน่อยได้เดยดนะไปกับแม่ห้องภูเขานนาพี่น้องพี่ไม่แล้วก็เอือยแล้วก็พี่หนุนสามสี่ห้าคนสบายดีพี่น้องสบายดีสบายดียาแรกๆ้อยว้าสิมาแกงงอใหม่เพราะว่าพี่ปิดยก็แกง นัดกันไหวก็ครูจอยว่าให้เอาพักแบนมาแต่หน้าเพราะว่าพักแบน,ยนอยู่นางงานโบเลยจ้ะง่านาตะกะตัวแป้งสิเต็มให้หน้าปซ้ชาให้แต่ว่าขันมีน่ามากกว่าง่ามีน่ามากกว่าสิโม่ปั่นเอาพี่น้อกเนี่ยนะปี่มีแพ้จริงมั้งมีแจกอยู่วะเพราะว่ามันเมื่อวาจะเปิดแซมโบราณหรอเมืแ่แวานจะคอยว่าจะเปิด แสงแห้งปนได้มันก็เริ่มบวชแสงหาจนหมดเต็มนะแบทมันโบลายก็เบรบบบบิ่มได้รื่อยายเนาะมาจะต่ำนะเพือเคียวเป็นเขียวเลยนะี่หลังมือเดียบร้อยเดือดแจ้งน้องไม้อะไรได้ยังเหงื่อใจไม่เพล็กไม่เพล็กไม่ได้ บรูตูตำยังสะประารซื้อมาใส่นอะซื้อมาแห้งมัจดิเออมาซื้อมาเก็บส <laughs> ำไมดีเด้่ผิดหรอ,อ,อที่ิงเขาบอกหูวายื่อนีีสังปัน่นะจะได้หมดหูแต่เฮิงเงียแต่ว่าหอวบ่หมดป้น่นบริหับอายุญยาตจะได้บวกกะน,นะ <laughs> อยาดดื้อาย้ห่า ผมว่าอันหนึ first, fourth, fourth, ่งตัวหนึ like this, this ่งหันม the ันบริันบริปัก็ตายบรนีคืออ่ะอ้ินั่นิงันที่พอทำงานมันก็ตายได้คันยังใครได้ไหเยั่สุันเขาเบื่อนายเฮ็ดเฮ็ดเป็ดเฮ็ดเฮ็เฮดเเดเฮดด่เเ็ดเฮ็ดงดเเเ่อเฮ ป yup. wow. wow. ั้นได้ไหมเด็ปั้นได้ก <At S 1> ็ออกมาไบบพอไบ่าใจขัน้าห้อยใครนี่ขัน้าปั้นมังกไม่ค่อยตายใจนะแง่ปุเอาเลกได้หมท่านนั่นกรตังแห้งอันนี้เจมันกะนาะท่านกรตังกะอันนี้เด้หือเนะคนเสรตนอนอเส อยู่อีนโส,สืาาอมงกุลแล้วชิโนะมันชิ้นแล้วเราได้เอาไปมื่อนี้แกงหน่อไม่กินแรงเนาะพี่น้องเพราะว่าผู้จอยเก็บพักอะหน,น้ามากเลยจอยเงินเนาะหลังแฉะซีนมั้งหลังใส่น้ำเกลือมันก็นเลยยังอ่อนจะเป็นซีอนันนี้เนาะหลังใส่น้ำเกลืออันนี้เป็นพักแบนเด้อพี่น้องมันจักซัำเนาะหลังแฉะน้ำเกลือเนาะมันก็นเลยยังซับนง่นยา,าอยาาอ,อีกเครื่องหนึ่งอยู่พูนก็เก็บได้เมือบักได้ลายมือพี่น้องพักแบน ทักแบนนี่เป็นพักสนิทหนึ่งที่มันเกิดตามธรรมศาสตร์เนาะพี่น้องเกิดเกิดขึาา้นมาเองมันมักเกิดอยู่แถวห,หน้าเนาะแถวไฮน่าเธอมีนำ้ำแซ่เกิดแถวไฮน่าพี่น้องเขามากินกับป้นก็ได้แกงหน่อไม้ก็ได้แต่บาส่วนได้แถวบ้านปีใหม่คนเนี่ยมียมเอามากินกับแกงหน่อไม้เดอ้อพี่น้องอเดี๋ยวลงเฟซให้คุอยาอีก <S <S> <S> อีต้นอ,อีต้นคุณแต่ว่าคยเก็บได้เหมือนในบ้านคุยเก็บน้อย แกงมาใหม่ไร่พี่น้องแกงใส่จีร่น้ำเพราะว่าอันนั้บาซุกซื้อจีร่เอาจีร่มาขายพี่น้องพี่จะเลืซื้อนแสนหนึ่งสองลอยตัวื่อเป็นพ่อข่าต่สองลอยบอืมอยเดียวเลยสอง่องไปหัเอาอีกคอยไปหนักไปอีกแกงนับขบบวคขบนับสลับไปสลับมาเออกต่สองลอยแต่สบประมาณนี้แหละป กูนาบได้ได้นิดแต่ลอยหนึ่งลอยสองลอยนี่แหละแม่เบิร์กโผนะจะล่างนี่ดอบว่าแม่เคใส่ด้วยด้วยน่นไหละนาก็ใสสีแดงเดี๋ยวเอาจิดะไปนี่ก่อนพี่น้องมาเบิรงแม่เคยเจอจิดะเบิงกเบเนี่ยมอเบร์ตีูนับนแต่อยดีอ้าอีปีเอไอ้กเ้อีกใช่เหรอเ้วไหกันเนี่เอาตัวมันสิดใจแม่มาใส่เกมหนแบงาน ชวนได้ไม่ตัวปูได้เนาะไผ่ของเฮาแบบแห้งขนาดพี่น้องไผ่แห้งแห้งปีมั้นมือจีนสีแบบไปตัดกับสีแจงมัแจงขั้นเฮาขั้นเฮาบริเวณเปิดแสงน่ะจอมันแห้งมันกกมันแกเชนเป็นแบบเหมือดแต่วันในความเป็นจริงค่ะมันแจ้งพอทั้งแพททั้งละซาตท้งอ้างในมันหนาจอมันแบบอยากเมือดได้พอเขาเปิดแสงหนาจอมันบวชแจงนะเออเขาบริเวณเปิดแสงหนาจอมันจิโร่๋ย่าใหใส่จิโร่พี่น้อง ใส่จิตรอเออหนักรอ่หนักบุดีน่นนหนักซองนัก้หนักเชียวดเป็นกระแส็บเพราะฉะน้นเหน้านได้เลยเนี่ยขนปั้นขปั้นั่มากเลยหนักน้าอเชียวเนาะเชียวใส่ปแกอันนี้นะแซด้วยปแกอันนี้ใส่ย่งกระเสบอใส่ปนกัน แล้วก็สซี่ใส่ปลาแดกอันนี้นะอยากออกไปกินแกงล่ไยยู่หน้าก็เดี๋ยวมันหนะโดนแังนั้นเดี๋ยวมือได้ซี่บางๆแล้วสิออกไปแกงนำไยหลับข้าวมันยู่หน้าพี่เนาะเพราะเห็นเขาจะคายงูอยู่ปากเซ่ได้เดี๋ยวจะบอกว่ารซื้องูร้องเสือมาใส่ยูห่วยคันอะไรค่ะใส่ปลาบักปลาบยคือตะกี้ไรยิ่งเขาใส่ได้อันก็ยังมุกพงค่ะ พย้อนมาเขาาจาบปไหผาปลาโน่ยกาย้ะเนาะคอยขีดปลาปลาอยู่บ้างค่ะคึ้สีได้ไเบียนไปนไไปเวิดเดินนะมูไรก็จะกินใส่เข้ามาบูนไฮอย่แรับตัวเด่ะเอาแบบนู้นเอาแปรงะใช่บ็ได้กินแล้วมให้เด็กคนนั้นแ่กิ่ดอน มบเีะพอแล้อแวันัลุกมันมันปักมือฝอยจนเดือดอะอค่ะดีอิดมันให้มันยันมันกันเป็นน้ำอยู่คำพอเราปีหอมหอมกินไปแล้วมันสิเชิมว่ารอร่ยอยฝอแห้งเนาะจะมือหนักนะฝอยฝแห้งคนมือหนักเด็กกินกันอเดี๋ยวจะาดานแหง้ง ได้ได้เห็นงั้ยขย้อนว่าอันนี้อันนี้ขย้อนว่านม่ได้ใช่ได้เห็นใส่ชุบคล้ายซอสฮาซิปผมเคซื้อในกำไรเลยแม่นะพกซิปขยังง่อยากขายเ้าไปซื้อท่านซอสฮาซิปที่เขาเคยซื้อัมทำใส่เต็มเตากับเอออืดอัดอึดอัดอยู่แบบเผาเผาเตาฮะแหละเนาะเนี่ยเผาเตาดินอยู่หน้า เอาคลิปนี้มาโฆษณาทานพี่น้องทานเทยวเผาอยู่สวนเนาะแห้งขนาดต้องเผาแบบนี้ทานแบบว่าพี่ไม้ใส่ทานแบบว่านี่ปั้กกระหม้อตัวนี้มันนาน้ำหมบอข่อยโพดว่นาโพดแต่ว่าอันนี้มันโพดแบบเรื่อเห็ดกินเหเขาใชได้ทานได้ป่ะเขาใชะได้ไหมเห็ดกินเดี๋ยวต้มน้ำวะมาเบิ่งขั้วหม้อพดเดี๋ยวจ้ะพดก็ให้เราซาดีกว่านี้ ก็เดียวกันเด้กินได้นละตอนนี้ขอใส่ทานไปได้แล <comfort> ้วหลอบหนึ่งปลาสิแกงก็เลีไปขามเอาก่อนจะเรียกปลไดินแล้วก็ใส่แป้งนัวพี่น้องใส่ลายเสร็จลายลายเดี๋ยวได้ปิบพักกะเนี้ยงได้หรอเอลพักกะนี้ยงดูกล่องนะ ก้องนอี่ไม่รับปูก้องแข็งหนักนี่เป็นน้ำม่ดองเนะ้อพี่น้องที่ห้าห้ามะพร้าแล้วกะเอามาซอยเนาะนได้สองสี่หกตัวตัวซอยได้เจ็ดทงนาะพี่น้องตัวบัซอยก็ได้ห้าถ้านีกอะเอานกันหมากแม่ดีจ<ด>ุด,ด,ดเป็นติ ใส่อันนี้เนาะใส่จีโดอใส่จีโดะใส่จีโดอป้าสัตจีดอเอาเนี่ยมันกินเขา,เาไงเดี๋ยวบีม่มส,ใสิใส่พักน้องพี่น้องใส่พักนี่หมอตอนนี้เ้ากระซิบเป็นที่เรียบร้อยได้รสชาติเที่ยวหมัดแต่ห้องก็ใส่พักพักนี่จะเป็นอันนะดอกบักอื้นนอน้องพี่นอ้องที่เ้ามาแต่ ชวนเขาเองปลูกใบเนาะพี่น้องปาดหน้าตาแกงมาใส่หย่อนคือเด็ก็ใส่ดิโรหน้าตาหลังจากที่พักของเ้างซุกแล้วเนาะพี่น้องละลับถ่ายซุดซุดถ่ายก็คือใส่ ข,ข,ข, <glorious. S 1> ขันแยงเนาะพี่น้องบานปีใหม่คุณสีนิยมแกงน่อหมาใส่พัแขแยงเด้อพี่น้องิบขาวป่ะนะเหียบ้อยเลยสบายดีนีตื่นเ้ยเ้ยสบายเติมข้งขคาย้มข เออเขาไปเอาเกยชาบดีก่อนบข่าไปจบเขายื่เือนก่สกิมเขายู่ีบ้าผักแว่นสอานเลยพี่นอกไปงมัดังเลยอย่ักแวนเก็บมาได้หม้าเดวผักแวนตัวเรงดังลำเกลือตัวนึ่งโบราณลำเกลือ ชิมนะบอสพอสิซิมชิช้มือจะโดยเฉพาะนี่เพินเบาจอยเผินมากปล่อยหัน,นขั้นเวลกินกับพวกักคือเผินเองเอวิปล่อยิคือเพินเองลกับักไขาวมันซิ้มือผิ้มือมันฮีโร่ส็งอนยมันนีจม,มันจะเค็มขึ้นว่าใส่ผักรือใส่น้ำอว่าใส่ผักกับชิจางนูบมันจถึงหั่นหม้อหมึหม้อหมึดไงหม้อหมึดนะอ่าเด็กๆกระทะกินอาสวัสดีปลาบุ้งกัน เตื่อยข้าวผัไมปรูมกันีิล่ะเออเป็นหักเตือปรูกข้าวเเยทุกเขากินน้ำกันน้กินข้าวแล้ินมาดหาดเจ๊บดัเจ๊ข้าวแล้วกินชมโอกนกินชมโอ้วมโ่แ่ิกินสมง่เจากกินข้าวแกงกระมันไกินไรกินข้าวยังยิ้มข้าวหรืล่ายิ้แกงะม้ก็ได้น้อขีิดยังไงเรื่มันนี้เนอง มานอนมังหันกับไฮดีไอ้น้อยดิค่ะมามาเดอพี่น้องกินเขากับแกงน่องใม่กับพักแบนเนอะก็เอาตัวขังอีปีเห็นไปมันส่เนากกับมืออีปีาาสมองกินนะหรือ่านั่งยุ่งเหรเียจะกินสมโอสงสารกินแหล่เข่าเดี๋ยวกินสมโอกินเนี่ยเขากินเลย้อเขากินเลยไปกินสมโอไปน้องเซ่อนยหเ ิ้มเ้ยิ้มนม้มกิ้้ยิ้านิ้กินข้าอาบอส่าหน่อยเขนงันไ้ทัีาบ่ากินข้าก่อนบ่กินด้วกินข้าก่อนจะมันอากินด้วดุเยวิบวกตักเลยตักเลยมาเลยไอ้นายไอนยมาเลยมาเลยพี่น้องกินเ้าแรกน้ากลนื้อแกงเราใหม่ครับักแบนน้พี่น้องคองเส็บของนกัก็ิยากครับ ปินพักเวทเนี่ยเด้ไม่หรอเดี๋ยวีก่อนออกมาดีก็จะกินขผาอืมพ่อยแ่งเเป็นตะกรอปก๊บว่าอยกินโมธานัดวันไหนใส่เด็กน้ำก็ได้อย่างโมธานกินสาสันสาอกินต้องคอยกินนะคอยกินไงหน้าบูดมาก อาจนั่งมาจากบ้านไหนล่ะฮะมากานดีปู่ามมามันนี้ไปม่งก็ตอนม่อรปะไปานั่นสิมาแรกั้งมอไดบมาากเมื่อไงได้ล่ะเลยไปใช่เลยเลยพี่เลยไมท่า่รแปลงตัวนึ่งลยใช้เนเื่อง พักแบนคลองแสบพี่น้องมือนีน้อายปีใหม่มาพี่น้องวันเสาร์มาบา่ายดันเพิ่งซุปเห็ดเบียรโอ้ย,อยแต่งตัวง่าไม่เอือยมือน,นี้เอานั่งดี่ๆจะขึ้นพวกกินพี่น้องนทนไมนอนกลางไอรีหัวร์รอศาติของพักแบนเปน็นย,ยังไหนเกิดใจพร้อมพร้อมแล้วกันยังอีก เอากันหน่ขยกันป่าตักแบนยุบแกงมาใหม่นะเอาแล้วพี em, mai, ouais, ่กระดาตตัวบอสบอสแทนเกลือสียบมันจะกรอบนะแน่นอน่าอ่อแต่ um ่ไปแ่ไจะกินนะหลายีแล้วแบบ าปีวายมาอะเข้าตะกี้เนาะเนอยู่หน้านนแต่เก็บแต่แของแสบเนาะพอมันเข้าใจไม่ได้สิเก็บก่แลินแกงใหม่หมูเขาแกงนักินแกงเอาไหมเขากินได้คลิปนเป็นได้แ่บอแสบเขอขั้วนี้ขอขั้วกินพักเลยเนาะจหข้านี้มากินพักแทนพีอรจะข้าตะกี้จะองมาปุก พักแนนกบู๊พกแหวนกินมละตะกี่มาเป็นมเป็นอยู่แถวหน้าเ้้าเป็นแถวหน้าดูแถวน้าแถวน้ามันปลูกยากนะาพักแหวนเนาะเรคือปลูอย่างอื่นแม่เขาทายหนาันนี้หนาหัวหน้าันินบอารมสมบูรณ์อันนี้บริสุทธ์ได้พักอันนี้มาแล้วพี่น้างเอาักเขาลักล่วว่าุกไว้าทานเดี๋ยวนาะ ่านแรงทันใจกวเห็น่านะมาฉินอนเผา่านกินท่านละจูดจ้ำมเอไม่พันติดเบิรแต่คาน้ำมันจูดเนาะตาตัไหนเบอร์แต่คานน้ำมันจูดทานลองนั้นตรงนี้เนาะม่ทำยอดนะมือมันสือซองแม่ลูกซองมือแล้วแบบไหนเตักแบ่ โาเป็นโมพิดก,ก,กับเพาะโอพไงมอะไรเพอบากับเมหม่ภาคแว่มันโมพิดดี๋ยววันพีดเจน่มไหม่กินแตแ่แกงน้อยนะนนนบุญแม่คัวดักแหละมันมีโปรตีนไรไม่ใรอบกินมาเยู่ทำมย่้ะอีกเลือนตัดี้ตักตูเทาก็เออจัดงานหอน้เป่าเป่าเป่าแตรีตัวดีูนั่นั่วิธีนั่งขึ้นนั่ขึ้นหน่อย กินกินกินคุณเพื่อนก็ใส่กี่กิโลเพื่อนก็เสียดเรือึงส่อบเวแกงน้ำใหมเข็ไาปแกงนาใหม่มันบรายนะัน้นอแกงพใ่เป็ลาชะแกงพดีตะกักสองถ้วยกินจะมอยากนพีาีกรอเดี๋ยวปีใหม่กินเขาวก่อนเด้อพีใ